สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ มาพบกับเซลล์นุชอีกแล้วค่ะ ที่ปรึกษาการขายนิสสัน Ch.Erawan สาขาศาลายา โชว์รูมดีเด่นแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะนุชมีนาวาร่าอีกหนึ่งรุ่นค่ะ มามอบโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นที่มีชุดแต่งสวยๆมาให้พร้อมจากโรงงานเลยค่ะ ติดตั้งเสร็จสรรพมาจากโรงงานเลย นั่นก็คือรุ่น Black Edition ของเรานั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเป็น King Cab Black Edition นะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ได้ชุดแต่งสวยๆ แบบนี้นะคะ มีลายสติกเกอร์แบบนี้นะคะ มาให้ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการดาวน์น้อยๆนะคะ นุชก็มีโปรโมชั่นดาวน์เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มอบให้กับลูกค้าค่ะ และหากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการดอกเบี้ยพิเศษ นุชก็มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มอบให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ ดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนที่ สี่สิบแปด งวดค่ะ สำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวนุชจะพาไปชมรอบตัวรถกันก่อนเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไปชมรอบตัวรถสวยๆ กันมาแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยนุชจะย้ำโปรโมชั่นให้อีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับโปรโมชั่นของ Navara Black Edition คันนี้ค่ะ นั่นก็คือลูกค้าใช้เงินดาวน์ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ และยังมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มอบให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนที่ สี่สิบแปด งวดค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในโปรโมชั่นพิเศษนี้ก็สามารถโทรมาสอบถามเซลล์นุชได้ที่ ศูนย์ หก ส สี่ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ค่ะ เบอร์โทรนะคะหนูจะขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะคะ ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามโปรโมชั่นได้ทุกรุ่นเลยค่ะ วันนี้นะคะหนูต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ